สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ อันนี้จะมา เอาที่ตัดแบ่งเม็ดยามาให้ดูครับ นี่ ตัวนี้เป็นที่ตัดแบ่งเม็ดยานะครับ เวลาไปหาหมอแล้วหมอให้ยามา อ่า นี่กินทานครึ่งเม็ดนะ เช้ากลางวันเย็นก็ เมื่อก่อนก็ต้องใช้มือหักครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว มีที่ตัดแบ่งให้ สามารถเก็บยาได้ มันก็จะเป็นช่องขนาด เอายามาใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นใบ ใบมีด ใบมีดตัด ก็การตัดก็งับลงไปอย่างนี้ กดลงไป ก็จะได้เม็ดยา ตัวนี้จะมีสามสีครับ เขียว สีใส แล้วก็สีม่วง เดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูครับว่าตัดแล้วจะเป็นยังไง นี่ยามาหนึ่งเม็ด ก็ใส่ยาไปครับ ดัน ดันเข้าไปให้สุดครับ ยาเม็ดเล็กนิดนึง แต่มันสามารถตัดได้เม็ดใหญ่นะ ก็ปิดลงครับ นี่ มันก็จะได้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็กดลงไปครับ ชึบ เรียบร้อย โอ้ อันนี้ไม่ขาด เอาใหม่ให้ ลองอันใหม่อีกอัน สีชมพูดีกว่า นี่เม็ดใหญ่หน่อย ตัดเม็ดเล็กไป นี่ครับ ตัด นี่ ขาดเลยครึ่งหนึ่ง นี่ครับ ก็จะได้เม็ดยามา อย่างละครึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ วัสดุก็เกรดโอเคครับ ตามราคาเนาะ คุณภาพก็ ใช้ได้ดีครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืม ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ